เดี๋ยวเบิ่งก้อนนี่ดูจ้ะออกสี่ด้านเลย เก็บง่ายๆ
สิเต็มตะกร้าแล้วครับ
เฮ้ยสามก้อน
ป๊าดช่อนี่ใหญ่ครับนี่ โอ้เสียงเก็บ
เฮ้ยดูนะ
อันนี้ก็งามครับ อันนี้เห็ดที่เฮาเพาะเองเนาะครับ
อันนี้แหละมันกินแซ่บเนาะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะกับช่องตาแบ่งยายรำฟาร์ม มื้อนี้เฮาเข้าฟาร์มเห็ดสิมาเก็บเห็ด
สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาเก็บเห็ดอยู่ในโรงเห็ดเฮาล่ะครับมื้อนี้ นี่ครับ ได้รอบเก็บแล้วนะครับนี่ ช่อใหญ่ๆนะครับ
เออมันก็อยากบานน้อยหนึ่งอยู่ดอก เพราะว่า
นี่ครับ
ลูกค้านัดเฮาตอนเย็นเนาะที่จริงพอเก็บแต่ยามเช้าเด้นี่ เดี๋ยวเบิ่งก้อนนี่ดูจ้ะออกสี่ด้านเลย
นี่ครับ ออกสี่ทางเลยครับนี่
มื้อนั้นเฮาไปเก็บเห็ดโคกเห็ดอันเกิดธรรมชาติมื้อนี้เฮาเข้าฟาร์มเก็บเห็ดเฮา
<laughs> อันนี้เก็บในโรงเห็ดเจ้าของเนาะครับมื้อนี้
เปลี่ยนบรรยากาศ งามคัก เก็บง่ายๆ
สิเต็มตะกร้าแล้วครับ
เฮ้ยสามก้อนดูนี่
ป๊าดช่อนี่ใหญ่ครับนี่ โอ้เสียงเก็บ
เฮ้ยดูนะช่อใหญ่คักมางามแท้นี่แหม
ดอกน้อยแต่ว่างามนะครับ อันนี้ก็งามครับ อันนี้เห็ดที่เฮาเพาะเองเนาะครับ ที่เฮาไปเรียนเพาะเห็ดมานี่ครับ ออกงามอยู่ครับนี่ เห็ดก้อนน้อย เป็นดึงได้บ่แม่
ดึงได้เดี๋ยวเบิ่งแหน่อุ้ยออก
ดอกใหญ่อยู่ครับ
อันนี้นางฟ้าภูฐานติ
แม่นครับ อันนี้นางฟ้าภูฐานเนาะครับ
อันหมู่นี้เฮาสิเอามื้ออื่นเนาะ นี่
ครับ อันนี้มื้อนี้เอาไว้มื้ออื่นเนาะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ กำลังงามนะครับนี่
ออกดีคักคือกัน เห็ดอันนี้ก็ได้เนาะ เฮ็ดมาจากขี้เลื่อย เฮาบ่มีหม่องวาง เฮาก็เลยวางไว้ซั่นจั่งซี้ละ
ข้างล่างก็มีนะครับ
เดี๋ยวใส่ตะกร้าไว้ก่อน
ดอกงามอยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะช่อบ่ใหญ่คือจั่งก้อนใหญ่เนาะครับ
มันก็สมก้อนมันล่ะนี่ นี่ ซุมอันหมู่เพิ่นเรียนนำกัน หมู่เพิ่นก็เว้าอยู่เดะล่ะว่า ออกดีคือกัน นี่ แสดงว่าปล่อยเชื้อออก มันเลยออกดีอยู่เนาะ ใส่เชื้อดีอยู่
ช่วงนี้ฝนตกดี อากาศชื้นๆ ก็เห็ดก็ออกดีเนาะครับ
นี่แหละมันกินแซ่บเนาะ โอ้ย เทิงเหีย
นี่แหละครับ เห็ดก้อนน้อยก็ออกงามอยู่นะครับ
เออ เว้ย เดี๋ยวเบิ่งดู ออกบ่แม่นน้อยดอกเด้นี่เนาะ เนี่ย แต่ละก้อนก็ได้
อันนี้ถ้าเอาไว้มื้ออื่นเนาะครับนี่ กำลังงามๆ นี่ครับ ก้อนใหญ่ก็ โอ้ ออกงามนะครับนี่ ดอกงามเลยครับ เอาไว้มื้ออื่นนี่แหละครับ ก็ได้นี่ครับ ออกทั้งสี่ด้านเลย อันนี้กำลังเป็นปมน้อยๆ นะครับ แต่ว่าคราวเดียวนะครับ ปล่อยไว้คราวเดียวใหญ่ นี่ครับ น้อยๆ อยู่
สองมื้อซุมนี่
ครับ
แต่ว่าอันนี้มื้ออื่นเบิ่งดูนี่ ทางนี้เห็นงามคัก เพีย
นี่ครับ
ดู
โอ้ งามครับนี่ อันนี้ออกแต่ก่อนหมู่แล้วครับนี่ แผลนี่
เออ
ออกแต่ก่อนหมู่ เฮาเก็บไปแล้ว
เลยเหลือสามแผล
เหลือสามแผลก็ออกนำหลังกันครับ
พุ่น
ก็งามคือเก่าครับ เอานี่แหละครับ เห็ดในโรงเห็ดเฮามื้อนี้ก็เต็มตะกร้าพอดีนะครับ นี่
ทั้งก้อน
ตะกร้าใหญ่ๆ
ทั้งก้อนน้อยก้อนใหญ่เต็มตะกร้าเลย
ครับ ครับ มื้อนี้ก็ให้ยายรำมาเก็บเห็ดในโรงเห็ดให้เบิ่งนะครับ หลังจากที่เฮาไปเก็บเห็ดป่ามาแล้ว
เออ ทั้งเก็บเห็ดป่า ทั้งเห็ดหน่อไม้ หมดนี่เลยเข้าโรงเห็ดอยู่บ้านเฮา
ครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกดีเนาะครับ เห็ดก็ออกดี นี่แหละครับ จั่งใดก็ฝากติดตามนะครับ ติดตามตาแบ่งยายรำฟาร์มของเฮา FC ที่เบิ่งอยู่ในเพจ Facebook นะครับ ก็ลองเข้าไปกดเบิ่งกดติดตามในช่อง YouTube ของเฮานำแน่นะครับ ก็ช่องตาแบ่งยายรำฟาร์มคือกันแหละนะครับ ครับ มื้อนี้ก็เก็บเห็ดเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็จะเอาไปส่งเพิ่นเนาะ เพิ่นก็สั่งมาไว้นะครับ ครับ จั่งใดคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งยายรำเก็บเห็ดมื้อนี้นะครับ
เฮ็ดคลิปสั้นๆให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอไปส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไป เนี่ย ให้เต็มตะกร้าเลย ไป เอาเห็ดไปเพิ่น